ได้ด้วยนะฮะได้รางวัลอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ใช่
พี่โพย
อ๋อมีโพย
จะไม่ได้เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรก็มีของค่ายด้วยแล้วกันพูดรวมๆ
ก็ได้ค่ะ พูด
ได้
กับของเดี่ยวของนี้เพราะว่าหนักเนาะดัมเบลเนาะพี่ซีเหมือนดัมเบลเลยพี่ลองแล้ว
รวม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หนักหนักหนัก
หนักมาก
เดี๋ยวค่อยยกถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
อยู่ครับ
เออวางก่อนนะลูกมันหนัก
ได้ครับ
เพราะว่าตะกี้ถือมาคนละสองสามมันก็หนัก
โอเคเนาะ
อ่ะ
ให้หนูแบกหมดเลยทุกวัน
อ่า อ่ะ
โอ้
5 4 3ไปเนาะอ่ะซีนูนิวครับกับรางวัลวันนี้ครับ
ก็
เป็นไงบ้างเอ่ย
อืมครับก็ จริงๆก็ได้มาหลายถ้วยเหมือนกันครับเยอะมากๆเลยครับ <laughs> ก็ อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยครับที่โหวตให้พวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผมทั้งเฮียทั้งซีรีส์นิ่งเฮียของพวกเรานะครับแล้วก็
ครับ
ทั้งทางค่ายของเรานะครับแล้วก็พี่ออฟด้วยที่พวกเราได้รางวัลพวกนี้มานะครับก็เพราะแฟนๆทุกคนเลยครับแล้วก็อยากขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยครับที่เลือกผมครับ
เออ ครับอ่ะพี่ซีครับเป็นไง
ใช่
ครับผมก็
บ้างเอ่ยความรู้สึก
โหหลายถ้วยมากก็ขอบคุณ ทาง Y Universe นะครับผมแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่ร่วมกันโหวตจริงๆ ตกใจหลายรางวัลมากคือเอ้าได้เหรอเราก็แบบตามข่าวมาแบบ
อืม
อืม
ลองนับอ้าวหนึ่งรางวัลสองอ๋อสอง
อ่า
ทำไมมาถึงเวลาแล้วแบบ
เยอะ <laughs> เยอะเยอะจัง
ได้เยอะกว่าที่คิดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็ Cutie Pie แล้วก็นักแสดงคนอื่นอีกนะครับผมก็ รู้สึกดีใจมากๆครับผม
อืม
อย่างของนุนิวเนี่ยคือได้เพลงด้วยใช่ไหมคะเออเพลง
ได้เพลงอ่ะ
ใช่ครับ
ประกอบเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับที่ไอ้คนน่ารักได้ถ้วย อีกแล้วครับจริงๆก็เคย ได้ถ้วย T-Pop ไปเหมือนกันครับแล้วก็ครั้งนี้ได้ถ้วยของ Y Universe ดีใจมากๆเลยครับพี่แอมกับพี่ก๊อฟแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้เพราะมากๆจริงๆครับดีใจที่เห็นเวลาที่ทุกคนฟังเพลงนี้ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันหรือว่าจะมีท่าเต้นด้วยครับดีใจที่เห็นคนเต้นด้วยกันครับก็ ยังไงก็ ฝากไอ้คนน่ารักด้วยนะครับทุกคนยังฟังได้อยู่นะถึงแม้ว่าซีรีส์จะ on ไปเมื่อเกือบปีนึงแล้วเพลงนี้ก็จะอยู่ ในใจทุกคนไปตลอดครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เพลงได้รับรางวัลขนาดนี้แล้วคอนต้องมาแล้วมั้งคอนใหญ่ต้องมาแล้วมั้ง
วันใหญ่ต้อง
ว้าวอยากให้มาเหมือนกันครับ <laughs> แต่ปีหน้าก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะจัด
ครับ
คอนเสิร์ตเดี่ยวอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันครับเหมือน NuNew Magic Day ครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ถ้าจัดอีกครั้งหน้าอยากจะให้ อลังกว่าเดิมครับ
หนูจะบินไปไหน
ใช่
<laughs> จะบินขึ้นติด
<laughs> ไม่รู้
แล้ว
อลังกว่าเดิม
สลิงอะไรไหม
เฮียว่ามีสิทธิ์อาจจะได้เห็นก่อนวันเกิดด้วยซ้ำ
ครับ โอ้
หนอไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ปีหน้าก็จะมีซิงเกิลของตัวเองแล้ว
เดี๋ยวมีซิงเกิลด้วยครับใช่แต่ว่าก่อนหน้าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวต้องมีคอนเสิร์ตคู่กับเฮียอยู่แล้วครับ
ใช่เดี๋ยวต้องมี Cutie Pie ด้วยใช่ไหมฮะซีนุนิวด้วยแล้วก็
อืม
fan meet ต่างประเทศด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม
อันนี้ของเราเนอะได้รับรางวัลนักแสดงนำด้วยคู่กันเออยังไงบ้างคะเล่นเรื่องแรกเลยอ่ะคู่กับพี่ซีก็ได้รับรางวัลนักแสดง
เป็นไงบ้าง
อืม
นำแล้วค่ะน้องนิว
ใช่ครับ ดีใจมากๆครับที่ วันนี้ก็ได้รับรางวัลคู่กับเฮียครับปีที่แล้วยังคิดอยู่เลยครับว่า อยากจะได้ ขึ้นมารับรางวัลบนเวทีบ้างจังเลยคู่กับเฮียด้วยครับแล้ววันนี้ก็
เฮ้ยจำได้จำได้เหมือนพูดเล่นกัน <laughs> เออ
ใช่หนูเคยพูดว่าแบบอยากขึ้นมารับบ้างจังใช่เหมือนตอนนั้นแค่ขึ้นไปเชิญดอกไม้ครับใช่
ใช่ นี่ไงความฝันหนูเป็นจริงแล้ว
ใช่วันนี้หนูได้รับรางวัลแล้วครับ
ทุกคนสานฝันแล้ว
เพราะทุกคนเลยครับแล้วก็เพราะเฮียด้วย ได้รางวัลนักแสดงนำ ใช่ครับ ถ้าไม่มีเฮียหนูก็คงไม่ได้รางวัลนี้
อย่าอวยเฮีย
เอ้าก็
เฮียจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวหนูหนูเก่งด้วยตัวหนูเอง เฮียแค่เป็นหน่วย
นี่
support
ก็เฮีย ก็เพราะเฮียด้วยเหมือนกันแหละที่เฮีย
อ่ะจับมือช่วยกัน
จับมือ
แบบ
ลูกจับมือไป
จับ
คอย
ด้วย
มือ
โอเค
สอนใช่คอยสอนคอยแบบเดินทางมาด้วยคอยแนะนำอย่างเงี้ยก็
กัน
ไปแล้วนะเฮียลอยขึ้นไปแล้วนะ
ไปเลย
ก็ขอบคุณนะครับผม
อย่างคู่ซีนูนิวคือยังไงหลายคนบอกว่าเป็นคู่ที่แบบเรา support กันและกันตลอดไม่ว่าจะมีเรื่องดีไม่ดีเราก็แบบคอย จับมือไปด้วยกันตลอดนะ เออ
อืม
เราคอยยังไงบ้างเอ่ย
ก็ รักก็คือรักอะครับผม
เอ
<laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรเยอะคือ
ตอบก่อนนะ
บอกรักออกสื่ออีกแล้วนะ
เดี๋ยวจะเวิร์กช็อปก่อนนะ
ก็ไม่ได้บอกบ่อยๆซะหน่อย
เออ
เออ
ก็เราคุยกันแต่แรกครับก็ว่าจะช่วยกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าอะไรก็เราจะไปแบบ อย่างที่บอกทุกคนแบบเราอาจจะไม่ได้อยู่แบบไม่กล้าพูดว่าตลอดไปแต่เราจะอยู่แบบนานที่สุดนะครับยังไง เราก็อยาก support กันไม่ว่าเฮียจะไปทำอะไรหรือหนูทำอะไรเราก็อยาก support อยู่แล้วครับผมใช่
อืม
ไหนๆก็ไหนๆละเอานั้นเดียวนั้นเดียวก่อนเลยค่ะ
ครับ เหมือนกันเลยครับก็จะเดินทางต่อไปกับเฮียเรื่อยๆแบบนี้เลยครับไปอีกนานๆเลยให้จะนานได้ครับจน วันหนึ่งที่อ่ะ เฮียก็
วันน่ะวันหนึ่งที่หนูจะเฉิดฉายอยู่ข้างหน้าและเฮียอยู่ข้างหลังแล้วจะมองความสำเร็จที่หนู โอ้โห
ไม่มีอ๋อ วันนั้นเฮียก็ต้องอยู่ข้างๆหนูเหมือน
อ่
เอ
กันใช่เฮียก็ต้อ
า
อ
งมองดูหนูจากข้างๆนี่แหละ
อ่า
ก็คือเดินไปด้วยกันเนาะพวก
แน่นอน
ไปด้วยกันแหละ
เราเนาะ
ใช่ครับยังไงก็ต้องอยู่ข้างๆครับ
ใช่
นุ่นนิวรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเวลาเฮียเขาไปไหนก็ต้องพูดถึงชื่นชมตลอดเลย
ครับ ตลอดเลย
ก็ไม่ได้พูดบ่อยนะ
ก็บ่อยอยู่นะ
เออ
หนูว่าพูดกับเฮียบ่อย
<laughs> บ่อย บ่อยอยู่ครับก็ อืม จะว่าชินไหมก็ ชินขึ้นครับแต่ว่ายังไม่ได้ชินขนาดนั้นครับแต่ก็ดีใจดีใจแล้วก็แอบเขินอยู่ลึกๆเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกเฮียครับว่าแบบ
อ้าวเหรอเขินเหรอ
เฮียพูดถึงเฮียชมอีกแล้ว
หนูพูดเมื่อกี้เฮียก็เขินเหมือนกัน
ก็นั่นเขินกันไปเขินกันมาเหมือนนี้ทีหลังไม่พูดแล้ว
ไม่ต้องพูดบ่อยก็ได้ เฮียรู้แล้วเฮียรู้แล้ว
<laughs> รู้กันเองครับรู้กันอยู่สองคน
<laughs>
เออขิงอีกแล้วว่ะทำไมต้องขิงอ่ะเออ
ทำไมต้องเออจริงๆไปหรือเปล่า
อ่ะพี่ซีเมื่อกี้ อีกรางวัลหนึ่งเนอะที่พี่ซีได้รับกับฉากนั้นรางวัลอะไรนะคะ
เออ เซ็กซี่ เซ็กซี่
ก็ตอนแรก VTR ตกใจมากเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมก็ ดีใจครับผมที่เราได้กำลังใจหนึ่งมาละคือเราเชื่อว่าการที่เราให้รางวัลแบบ Sexy of Y อย่างเงี้ยมันคือการแบบอ๋อเราดูแลตัวเองดีเราดูแลหุ่นตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองครับผมก็จะเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่แบบว่าในปีหน้าก็ซิกแพคต้องกลับมาละที่จริงมันก็เหลืออยู่นิดๆนะฮะแต่
ครับ
ก็
อย่างที่พูดบนเวทีบอกว่าที่พุงพุ้ยอ่ะจริงๆพุงพุ้ยก็น่ารักนะ
นอน
จริงๆ
ใช่ไหม
รักไหมคะ
ไม่ได้ผมอาจจะบอกว่า
ไม่น่ารักได้ไงหนูรูปอยู่ทุกวันเนี่ย
โอ้โหจะต้องพูดด้วยเหรอ
เออจริง
เราไม่รู้ว่าพูดไปแล้ว
อ่า อ่ะยังไงพี่ซีที่จริงเรา
เดี๋ยวจะมีซิกแพคในปีหน้าครับ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวลุยข้ามฟ้าด้วย
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่ารางวัลแรกนะ Y Universe ที่ซีเคยได้ครั้งที่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเซ็กซี่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อยากจะถามทุกคนเหมือนกันว่า
เราจะครองอันนี้ไปทุกปีเหรอเราจะครองทุกปีเลยเหรอ
ความเซ็กซี่อะ
ความเซ็กซี่
ความ
ฮะ
เนี้ย
เซ็กซี่
ความเซ็กซี่จากครองทุกปีเลยครับ ต้องถามทุกคนว่าเพราะว่าทุกคนโหวตให้อะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่
ครับ
เซ็กซี่ไหมคะ
ถาม ถามคนข้างๆดีกว่าเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ไหมคะ
เซ็กซี่ครับ
เออ
ที่เฮียบอกว่าพุงพุ้ยไม่เห็นจะพุ้ยเลยครับเฮียจะไม่ได้ออกเฮียก็ยัง
เออ แต่พี่เบสอย่าหยุดหยุดหยุด
เฮียก็ยังมีอยู่ดีนั่นแหละครับ
มีพุง
มีซิกแพคอยู่ครับยังหุ่นดีเหมือนเดิมเลยครับ
ใช่ใช่
เออ
อืม
นอกจากนั้นปิดท้ายเนาะปิดท้ายที่ซีรีส์ยอดเยี่ยมใช่ไหมซีรีส์วายยอดเยี่ยมของเรานิ่งเฮีย
ปิดท้าย ซีรีส์วายยอดเยี่ยม
ยังไงบ้าง
โหประทับใจมากจริงๆเราพอมาได้รางวัลรู้สึกแบบตื้นตันใจเรื่องเราตื้นตันใจมากแบบว่าคือมันก็นานแล้วเนาะหนูแล้วช่วงนั้นมันคือการทำงานแต่ละคนและ production หรือว่านักแสดงเองที่แบบทุ่มเทและทุ่มทุนกันเยอะมากตัวพี่ออฟทุ่มกับเองอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ ดีใจแทนพี่ออฟด้วยนะครับผมที่ลงทุนลงแรงไปเยอะมากแล้วก็ทีมงานทุกคนครับที่แบบ
เออน่าสน
ละเมียดละไมแบบว่าผลงานชิ้นนี้ออกมารู้สึกดีใจมากๆครับไม่ใช่แค่ตัวซีนิวตัวนักแสดงคนอื่นด้วย
อืม
ใช่
เหมือนกันครับก็รู้สึกว่าผมโตมาได้เพราะนิ่งเฮียจริงๆครับใช่แล้วก็โตมาได้เพราะพี่ออฟด้วยครับเพราะพี่ออฟเป็นคนที่เริ่มให้ผมทำสิ่งต่างๆตั้งแต่ตอนแรกในวันที่ผมยังไม่มีอะไรเลยครับ
รู้ครับ
ใช่แล้วก็ได้มามีนิ่งเฮียได้มาเล่นคู่กับเฮียได้มาเป็น partner เฮียทำงานคู่กับเฮียมาเรื่อยๆแบบนี้ครับก็ดีใจครับที่นิ่งเฮียก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะตอนนั้นเราก็พยายามกันมากๆเลยครับเวิร์กช็อปกันหนักมากๆอยู่กับตัวละครมานานมากๆครับจนวันนี้เราได้ รับรางวัล <laughs> ได้พาซีรีส์มารับรางวัลด้วย
อืม
นี่ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ออฟมากๆเลยครับ
ครับ อืมอ่ะภาคพิเศษแน่นอนหลายคนแบบรอชมแล้วแหละปีหน้าน้อง
ใช่ครับผม
ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ปล่อยโปสเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็
โปสเตอร์อืม
on วันที่6มกรา
มกรา
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เอาเห็น
เขาประกาศยังอุ๊ย
6 มกราประกาศแล้ว
พูดทำไม
ไม่
หมายถึงอันไหน ไม่รู้
อ่าโอเค
ครับผมก็ติดตามนะ
ครับ
ติดตามกัน
ครับวันที่6 มกราว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบมาดูว่าบทสรุปของแต่ละตัวละคร
อ่า
character แต่ละตัวจะเป็นยังไง
อืม
ใช่ครับ
นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่า
โอ้ย
ผมมีซีนประทับใจมากที่ เอาอีกแล้วเอาละมองแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูพูดดีกว่าหนูพูดดีกว่า
เอาเฮียก็พูดต่อสิก็อย่าหลุดออกมา
spoil spoil หน่อย
มีซีนที่ชอบครับรู้สึกว่าชอบมากๆด้วยจริงๆมันเป็น
อ่า
magic moment หนึ่งที่ ด้วยตัวเราเป็นนักแสดงเองเราไม่รู้ว่า ซีนเนี้ยมันจะได้ feel ขนาดนี้ประมาณนั้นดีกว่า
ก็ฝากติดตามกันเนาะ6
อืม
ใช่ครับ
มกราคมโอเค
ใช่ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณซีนุนิวครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ